โอ้ยรถอะไรจะดีเทนี่
เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวเราค่อยมากินข้าวด้วยกันแล้วก็
จ้ามาเด้อมาเด้อโทรหาเด้อ
ไปตรงนั้นตรงนี้
ใช่
จ้า
มากินข้าวเที่ยงอะไรนี่
เดี๋ยวคราวหน้ามีต้อง
หนูอยากกินส้มตำนะอาจารย์
อืมได้
อยากกินส้มตำ
เอาไปกลางวันน่ะกินส้มตำเนาะ
นั่นแหละส้มตำกับไก่ตรงไหนไก่อร่อยอร่อยนะอาจารย์พาไปหน่อยเด้อ
ห้วยทับทันด้วย กินห้วยทับทันไหม
เอออุ้ยหัวตับทันไม่เอาไม่ไหวอ่ะ
ฮะ
มันไกลเกินเอาแถวนี้น่ะ
ทำไมอ่ะ
แถว
แถวสำโรงทาบเราว่ามีอะไร
วันนี้หรือวันหลัง วันนี้หรือวันหลัง
สำโรงทาบเรามีปราสาทอะไรบ้าง
เดี๋ยววันไหน
วันนี้ให้พักผ่อนก่อนนี้มันห้าทุ่มแล้ว
เอาวันนี้พักผ่อนก่อนเนาะมีงานต่อ
อืมเดี๋ยวค่อยว่าการให้มันพ้นจากตรงนี้ไปก่อน เพราะพรุ่งนี้หนูก็ไป
เดี๋ยวฉันมี เดี๋ยวฉันลืมอะไรบ้าง
ตื่นแต่ตั้งแต่ตีห้าไป
เดี๋ยวก่อนเด้อคุณ
ไปศรีสะเกษนะอาจารย์
เดี๋ยวก่อนเด้อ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 
ไปศรีสะเกษไปลงพื้นที่ที่ศรีสะเกษนะตั้งแต่เช้าเพราะคนก็มา
กล้ามานี่เขาลงให้แล้ว
มามาเอาตั้งแต่เช้า นะคะ มารับไปตั้งแต่เช้าตั้งแต่ ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้านะ ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อที่จะไปตั้งแต่เช้า นะคะ
หล่อนหล่อนไม่ขึ้นมาข้างหน้าเหรอคะ
ไม่ค่ะนั่งข้างหลังแล้วเย็น
ไม่นั่ง
<laughs> มีคือคือ ออกรากแล้วก็สบายละข้างข้างหลังหนูอยากจะนั่งดูว่าสบายไหมนั่งข้างหลังสบายนะอาจารย์
นั่งสบายค่ะ
ใช่นั่งข้างหลังสบายไม่เวียนหน้านะ โอเค
โอ้ยเดี๋ยวคนแก่มาอะไรมาเขาจะได้นั่งได้
ใช่ส่วนมากคนแก่คนให้นั่งข้างหน้าจะดีกว่า พวกเราหนุ่มๆเรานั่งข้างหลังไปคนก็จะได้นั่งคุยนู่นคุยนี่ไป เนี่ยค่ะ